สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
สวดสวดจังหวะนะครับ ขอบพระคุณ
มาส่งอีหล่าขึ้นเวทีครับพี่น้องครับ
ฝากไปน้ำกันนะพี่น้องเด้อเอามาแฟนที่ไทยซึ่งจะต้องขอความ เอาพี่น้องกันไม่ได้ช่วงรับผมบอกกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
สี่สิบหกปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ
เห็นคนหลายเด้มื้อนี้
ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจไหมครับสาวน้อยมาถึงจุดนี้ครับ
โอ้ยคือว่าที่บ่มีจังซี่ดอกครับ ตั้งแต่สมัยผม คิดว่าที่บ่มีนี่ลุงโจเฮ็ดคักอยู่
สังกะสีแตกอะยะครับมื้อนี้ครับ
โจมาผู้เดียวแทน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแอบส่องกันหน้าเวที
บ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาขากำปั้นไหม
กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุขสิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์ อืม มืดแปลกลงมานี่ คือว่าสิย่างได้อะไรบ่ไหมอันนี้มาเย็ดเย็ดเย็ดปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดรู้จักคลินิกดีนะฮะหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก
วันนี้
คือเฮ็ดบาปผมแท้
วันนี้เขามีของขวัญมาให้เธอ แต่เขาหาเธอไม่เจอ เดี๋ยวค่อยเอาช่วงหลับ น่ารักมากเหมือนเธอเลย
บ่บอกแม่นบ่
หมอนอิงก็มีของให้หมอนอิงด้วยแหละ แต่หาหมอนอิงไม่เจอ
ของอะไรอ่ะ
โอ้ย น่ารักมาก
ตัวใหญ่ไหม
ไม่บอก เดี๋ยวมาหลอกถาม
พ่อครับ
ไม่รู้
พ่ออยู่เทิงฟ้า
น่ารักมาก
สำบายดีบ่น้อ
ไปแต่งตัวก่อน เดี๋ยวค่อยเอาตอน
เจ้าสิฮู้บ่
ตอน รำ
สวัสดีครับ
ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า
โอ้ย
พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้
<laughs> ว่าสิบ่ทันให้ลง ว่าสิคว้าโทรศัพท์มาถ่ายต่อให้ฟ้าวลงแท้
ลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
ส่งกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝันในวันที่สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำครับ เช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง
พ่อโจ
คิดฮอดพ่อผู้พาสร้าง
เห็นมาเมื่อคืนนี่ไหม เขาบอกว่าบัง รุ่นว่าสั่น
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอ
อีหลายอะเบิ่งพ่อโจครับ
บ ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พ่อขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าทุกข์ล้มลุกคลุกคลานนานปี จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบร้องไห้มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ
เลิกเลิกที่ไหนตีสอง
บ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นพ่อเป็นครู มาหอดมือนี้สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดท้อ ดี เอ็น เอ พ่อสิโอบกอด ยามใดคิดฮอด สายเลือดนักสู้ ก็ยังสู้ขีดหล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ
เดี๋ยวเบิ่งพ่อโจเปลี่ยนชุดครับ
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก
เอาเพลงพ่อโจติ
ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาฮอดมือ สิ่งที่ลูกพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ ของพ่อฟังอยู่ใน ดี เอ็น เอ คิดฮอดพ่อเด คิดฮอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกชายเฮ็ดใด
โอ้ย ลมหนาวไม่ไหว
ละเด้อ ลูกชายคนนี้เห็นได้แล้วพ่อครับ นำทีมงานสาวน้อยแพงมาหอดเส้นชัยแล้วพ่อครับ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้สักก้อนนะครับ ของกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ
เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกคนครับ
ทุก
ที่เดินตามฝัน
การชมแชร์เชียร์ครับพี่น้องครับ
ในวันที่สำเร็จแล้วพ่อผมรู้เลยครับ
ขอบคุณทุกการ
ผมคิดว่าหลายๆคน
กดคอมเมนต์ครับ
แต่สิมีชีวิตคล้ายๆผมด้วยกันครับ
คลิปนี้ก็สิ ไปเจอก็ติดคลิปต่อไปครับสร้างเผือกหน้าเวทีครับ
ส่วนงานใจสำหรับคนบ่มีพ่อ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
เช่นผม
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ